คุณอา
นี่ ระหว่างนี้นะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ กลับมาจัดอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งกับงาน THAIFEX Anuga Asia สองพันยี่สิบห้า นี่เป็นเวทีการค้า ที่เกี่ยวข้องกับอาหารและเครื่องดื่มระดับโลก ครบวงจรที่สุดในเอเชียทั้งไป ห้าวัน มีเจรจาธุรกิจ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ห้าวัน แต่สี่วันแรกเนี่ยขอเป็นเฉพาะเจรจาธุรกิจ
ค่ะ
วันสุดท้ายเนี่ยประชาชนทั่วไปไปซื้อ
สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
ผมบอกมาตลอดว่าเขาไม่ค่อยเอากลับ
จริง ไบร์ทจะบอก คือมันเป็นหนึ่งในงานที่ถ้าตอนที่คุณแม่อยู่เนี่ย ไปตลอด
ท่านผู้ชมไปถึงต่อได้ต่อ
ใช่ ส่วนใหญ่
จะขนกลับไปทำไม
เขาจะไม่เอากลับแล้วของดีๆ แบบคุณภาพส่งออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณผู้ชม หอยเชลล์ตัวใหญ่ๆ อะไรเงี้ย ปลาแซลมอนอะไรตอนนั้นที่พากันไปซื้อนะคะ
น้องน้องเป็นสายนี้เหรอ
ใช่แม่ค่ะ ถ้าตอนแม่อยู่นี่ไปทุกปี
สาย อาโทษแม่อีก เอ่องานนี้เนี่ยมีห้าวัน
แม่ไปทุกปี
วันเจรจาธุรกิจมีครบทั้งห้าวันเลย
ใช่ค่ะ
เริ่มวันนี้ใช่ไหม
ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ ส่วนถ้าคุณผู้ชมจะไปซื้อสินค้าเนี่ย ไปวันสุดท้ายนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สิบโมงเช้าถึง สองทุ่ม ที่ Impact Challenger Hall หนึ่งถึงสาม แล้วก็ Impact Exhibition Center Hall ห้าถึงสิบสอง ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี
คือกว้างมาก
แล้วตอนนี้ไปง่ายเพราะมีรถไฟฟ้าเข้าไปถึงแล้วด้วย
ส่วนต่อขยายนี่ฟรี
ค่ะ
คอยทดลองวิ่งเฉพาะส่วนต่อขยายนะ
อืมรถไฟฟ้าสายสีชมพูอะค่ะ
อ่า
เปลี่ยนสถานีที่สถานีเมืองทองใช่ไหมคะ แล้วคุณผู้ชมก็ไปต่อที่สายสีชมพูส่วนต่อขยายซึ่งจะนั่งฟรี
ลงได้ทั้งสองสถานีเลย
อืม
นี่ไง
ใช่ใช่สองสถานีก็คือสถานี Impact ค่ะ ทางออก สาม แล้วก็ใช้ทางเชื่อมเดินเข้าไปใน Challenger
อืม
ส่วนถ้าลงสถานีทะเลสาบเมืองทองธานีทางออก สี่ ใช้ทางเชื่อมเข้าสู่อาคาร สี่ Impact Forum
จริงๆนะ ไอ้นี่เป็นความใฝ่ฝันของใครต่อใครที่ไป Impact เอ่อเวลางานใหญ่ๆอย่างเงี้ยมีหลายงานนะ
เวลามีคอนเสิร์ตมีงานอะไรค่ะ
เอ่อมีรถไฟฟ้าเนี่ยช่วยได้มากเลย นั่นแปลว่าเราก็นั่งออกมาจากเมืองทองใช่ไหม
ใช่
แล้วออกมาก็แล้วแต่ว่าจะมาเปลี่ยนเข้ามาทางในเมือง หรือจะออกไปทางปากเกร็ดใช่ไหม แล้วก็ไปหาจุดที่จอดรถเอาไว้อย่างเงี้ย
อืม
ไม่งั้นออกมายากลำบากมาก งานนี้ก็เหมือนประเดิมใช้ฟรีกันทีเดียวแต่หมายถึงเฉพาะส่วนต่อขยายนะ
ที่ฟรี
จริงๆใจๆนะทดลองลองใช้สายเลยไหม
ไบร์ทอะไบร์ทอะอยากลองนั่งรถไฟฟ้า
ไม่สิ ฮะ นี่ไง
สายใหม่ๆ
อาจจะได้กลับมาที่งานน้องเอาขออนุญาตเถอะ นี่เป็นเวทีสำหรับผู้ประกอบการในอุตสาหกรรม Food and Beverage
ใช่ จะได้พบกับสินค้าและนวัตกรรมอาหารที่มันเป็นเทรนด์ระดับโลกนะคะ
สร้างเครือข่ายทางการค้าเปิดมุมมองใหม่ทางธุรกิจ เพื่อแสดงเห็นว่าไทย ต้องการเป็นผู้นำอุตสาหกรรมอาหารของโลกนโยบายที่เราได้ยินกันมานานคือครัวไทยสู่ครัวโลกของกระทรวงพาณิชย์ ในงาน ผู้แสดงสินค้าฟังแล้วอย่าตกใจนะทำไมต้องใช้ที่ใหญ่ขนาดนี้
มี มีมากกว่า สามพันสองร้อยสามสิบสาม บริษัทค่ะ
สามพันสองร้อย บริษัทตีกลมๆ
หกพันสองร้อยห้า คูหา
มีทั้งจากประเทศไทยและอีกกว่า ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ประเทศทั่วโลก โซนเนี่ยแบ่งเป็นอาหารเครื่องดื่มและเทคโนโลยีอาหารกว่า เก้า โซน
แล้วก็เทรนด์อุตสาหกรรมกว่า สิบเอ็ด เทรนด์
สินค้าเมกะเทรนด์ในอุตสาหกรรมอาหารกับเครื่องดื่ม
เช่นอาหารโปรตีนทางเลือกอาหารเชิงฟังก์ชัน
อาหารเชิงฟังก์ชัน
ผลิตภัณฑ์ฮาลาลและออร์แกนิก
ไปจนถึง
บรรจุภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ด้านความยั่งยืน
ท่านผู้ชมเชื่อผมไหม บรรจุภัณฑ์คือตัวหนึ่งนะที่สำคัญมากในธุรกิจอาหาร ไปอัปเดตเทรนด์ความรู้แนวคิดด้านอาหารแห่งอนาคตผ่านเวที ซึ่งจะมีผู้เชี่ยวชาญกว่า เจ็ดสิบ คนจากองค์กรชั้นนำเป็นเวทีชื่อว่า Food uh Future Food Experience Experience Plus ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ แล้วก็ยังมี การแข่งขัน Alternative Protein and a Taste and อะไรเนี่ย
Flavor Challenge
เปิดโอกาสให้ผู้ชมงานได้ชิม
คือ ผลิตภัณฑ์โปรตีนทางเลือกค่ะ คือตอนนี้มันเป็นเทรนด์อย่างหนึ่งนะคะ ไอ้ผลิตภัณฑ์โปรตีนเนี่ย
แล้ว แล้วท่านก็จะได้โหวตวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภา
แล้วก็จะประกาศผลวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม
แข่งทำอาหารต้องมีไหม
แข่งขัน Thailand Ultimate Chef Challenge ค่ะ แข่งขันทำอาหารโดยเชฟมากกว่า สี่ร้อย ท่านมาจากทั่วโลกเลย
อืม
แล้วก็ตัดสินโดยผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียง ห้าสิบเจ็ด ท่านจาก สิบสอง ประเทศนะคะ
อืมเชฟดังๆมาบานเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ มาร่วมเป็นกรรมการ
มีเวทีประกวดและแสดงผลงานนวัตกรรมและเทคโนโลยีอาหาร มีสองกิจกรรมหลักๆเนี่ยน้องไบร์ท
นี่ มี THAIFEX Anuga Taste Innovation Show แล้วก็
อืม
THAIFEX Anuga Startup ค่ะ เป็นเวทีสำหรับ สามสิบ นักประกอบการรุ่นใหม่ที่จะมาโชว์ไอเดีย แล้วก็นำเสนอนวัตกรรมสุดล้ำ
ซึ่ง
จะดึงดูดสายตานักลงทุนและผู้นำในอุตสาหกรรม Food and Beverage
เข้าชมฟรีไหม
ฟรีตลอด ห้า วันค่ะ วันเจรจาธุรกิจย้ำกันอีกทีหนึ่ง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาเลย สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็น
ส่วนวันประชาชนทั่วไป
สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ สิบโมงเช้าถึง สองทุ่ม
ทั้งนี้ ต้องยอมรับว่านี่จัดใหญ่มากเลยนะ
งานใหญ่ค่ะ แล้วก็ของให้ซื้อเยอะมาก ของนวัตกรรมน่าซื้อทั้งนั้นเลยค่ะ
อืม
คุณผู้ชม
อ่ะจริงๆเดี๋ยวต้องหาเวลาไป เดี๋ยวจะไปหาไอ้นี่ด้วยเดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงผำนะ
เอาจริง ดีมาก ใช่ ผำเป็นแหล่งโปรตีนแหล่งใหม่ค่ะ ที่กำลังเป็นที่จับตา
ผมก็บังคิดว่าจะมาทำอะไรนอกจากกินไข่เจียว
จริงๆ เดี๋ยวนี้เขาจะมีเป็นผงเป็นโปรตีนเชค
เอาเขาเพาะเลี้ยงสะอาดเลยนะ
ใช่ มีเป็นฟาร์มเลี้ยงผำเลยค่ะเป็นพืชน้ำอย่างหนึ่งที่ให้โปรตีนสูง
ใช่ไหม เออแล้วเข้าไปทำแปรรูปมากมายนะ
ใช่
คือมันคือโปรตีนอนาคตของโลกอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
นี่ยกตัวอย่างเท่าที่จำได้นะ
ผำ
ยังมีอีกเยอะเลย เอ่อลักษณะ นี่ผมพยายามนึกว่ามีอะไรอีกนี่ไม่รู้ว่าปีนี้ไปถึงไหนนะความก้าวหน้า
เนี่ยปีนี้เทรนด์มันมาเป็นพวกโปรตีนทางเลือกเลยเนี่ยค่ะ
เออเดี๋ยวจะไปหาเป็ดปักกิ่ง ไอ้ที่มันเป็นแพ็กเกจเลย ส่งออกน้อง
ค่ะ
<laughs> แป้งนี่ดีมาก แล้วก็มีอะไรอีกนะ เป็ดเนี่ยเขามีวิธีทำยังไงแล้วเป็นแพ็กเกจเลยสามารถจะ อ่าเราเราไม่ต้องไปรอการแร่ อ่าฝรั่งต่างชาติเขากินเป็ดปักกิ่งแบบเขามีผสมเนื้อนะ
อืม
ของบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่จะหนังล้วนใช่ไหม
อ๋อมันมีแบบฮ่องกงกับแบบอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ
อ่าอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าชวนกินกันน่ากินนะ
น่าไปเที่ยวใช่คุณผู้ชมคะ
ฮะ
ของกินแบบดีๆเลย
นี่อะไร คือภาพมันก็เร็วเหลือเกินอย่างกับจรวด ใช่ไหม
อ้าวเชิญชวนไปกันนะครับ วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสำหรับประชาชนทั่วไปค่ะ
แต่อย่าลืมไปดูลู่ทางเชื่อผม
อ่ะไปดูเจรจาธุรกิจ ไปได้ตั้งแต่วันนี้เลย
ปัญหาคือมันกว้างอ่ะ เจ็บขา
เดินได้หลายๆวันเลยค่ะ
ฮะ
<laughs>
อ่าน้องไบร์ทชอบมากเลยใช่ไหม
ชอบเมื่อก่อนแม่จะชอบไปซื้อเอ่อที่มันเป็นหอยเชลล์ฟรีซแช่แข็งอะไรพวกนี้ค่ะอาหาร
อืมอืม ไม่ใช่แล้วมันมี
มันมีหลายอย่างมันมีนวัตกรรมมีอะไร
คือเทคโนโลยีการแปรรูปก็ดีมาก
ใช่มันทำให้แบบสดอยู่ได้นาน
โอ้มันแปรรูปได้แบบสุดยอดมาก ใช่ไหมแปรรูปที่ว่านี้หมายถึงบางทีการการรักษาของสดอ่ะ น้องนึกออกใช่ไหม
ค่ะใช่ทำให้มันยังมีคุณภาพดีอยู่อะ
คือมันคือเทคโนโลยีแท้ๆเลย อ่ะ